เมื่อวันที่ 16 เมษายน นิตยสาร People รายงานว่า เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลบริจาคเงิน 112,000 ดอลลาร์ หรือราว 3,662,400 บาท จากกองทุนที่ได้จากเงินค่าถ่ายทอดสดพิธีเสกสมรสของทั้งสองพระองค์ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2561 ให้แก่องค์กรการกุศล Feeding Britain ในอังกฤษ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ อดอยาก ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โฆษกของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกกล่าวว่าทั้งสองพระองค์ทรงยินดีที่เห็นเงินเหล่านั้นถูกนำไปใช้ในทางที่ดี แหล่งข่าวระบุว่าเป็นที่เข้าใจกันว่าผลกำไรหรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามที่เกิดจากการถ่ายทอดสดพิธีเสกสมรสของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลที่มีสถานีโทรทัศน์ BBC ของอังกฤษเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดสดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2561 ที่โบสถ์เซนต์จอร์จในบริเวณพระราชวังวินเซอร์ จะต้องบริจาคเข้ามูลนิธิการกุศลที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนเลือกไว้ โดยการถ่ายทอดสดในวันนั้นมีผู้รับชมทั่วโลก ราว 1.9 พันล้านคน สำหรับองค์กรการกุศล Feeding Britain มีเป้าหมายกำจัดความอดอยากและสาเหตุที่เป็นรากเหง้าของความอดอยากในอังกฤษ มีจัสตินเวลบี อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเป็นองค์ประธาน และอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีมีความใกล้ชิดกับเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน เนื่องจากเป็นผู้ประกอบพิธีเสกสมรสให้กับทั้งสองพระองค์ และเป็นผู้ทำพิธีล้างบาปให้แก่เมแกนมาร์เคิล สำนักข่าว People ระบุว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนรู้ถึงการทำงานของ Feeding Britain ระหว่างเสด็จเยือนซูเปอร์มาร์เก็ตประชาชนแห่งแรกของ Feeding Britain ในเมืองเบอร์เคนเฮดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ขณะที่โฆษกของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนกล่าวว่าดยุคและดัชเชสมีโอกาสสนทนากับอาร์ชบิชอปเมื่อเร็วๆนี้ และรู้สึกประทับใจเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการทำงานของ Feeding Britain ที่ให้ความช่วยเหลือผู้คนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งสองพระองค์ทรงมีความจำที่ดีเมื่อคราวเสด็จเยี่ยมซูเปอร์มาร์เก็ตประชาชนแห่งแรกของ Feeding Britain ในเมืองเบอร์เคนเฮด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความมีน้ำใจและความรักในหัวใจของทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือผู้คนอื่นๆ ทั้งสองพระองค์ทรงดีพระทัยที่มั่นใจได้ว่าเงินเหล่านี้ถูกบริจาคเพื่อนำไปใช้กับเรื่องที่ดี อันหนึ่งจากข่าวว่าขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนจะย้ายไปพำนักที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริการะหว่างนี้หลังจากลดบทบาทในฐานะสมาชิกราชวงศ์ระดับสูงของอังกฤษ แต่ทั้งสองก็ยังหาทางที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนอังกฤษท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19